แหละมาบุญเนี่ย นี่ โอเค นี่รายการนี่ปิ้งไก่หน้าพงบ่อ๋อบ่แม่นเนาะ
ขาว
ดอกข้าวเมืองคงอันนี้มันอยู่เชฟโปนตัวนี้
ลำวงสารวัน
เออไปเรื่อยๆเนาะเจ้ากันเนาะ
อืม
<laughs> เอา อืม เอาหามึงดูเนี่ยกินนะอันเจ้าเสี่ยวยังมึงกินแรง อ่าเลือกเบิ้งเลือกเบิ้งเอาปลา โอเค ไม่กินข้าวเนาะเป็นแต่แซ่บเนาะ เออกินข้าวกับเพื่อนถ้ามาฆ่าก็ได้ <laughs>
ได้หา
ฮะ
สองสองสามสี่
เออเอารถน้องน้องเสี่ยวยังเอารถโอเคเอารถเออเดี๋ยวให้สิจ่ายให้หรอก
เรา นะฮะ
อืมเจ้าเสี่ยวปลาบ่เดือเสี่ยวปิ้งไก่
เอาหนึ่ง
เอาปิ้งหนึ่ง
แพง
เพราะว่าอันนี้มันแพง
นี่
โอ้ยเอารถเอานี่เอา
บองเอา
บ่เป็นหยังหรอกเอาเอาคู่กันนั่นแหละ
เอา
เออ เอาคู่กันนั่นโอเคสันไม่ค่าเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งพอดีเนาะเอ้ย เอาเอาล่ะ อืมเช็คกับข้าวไปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเลย หนึ่งแสนขอบใจเด้อ เฮ้ยยิ้มเปื่อยๆได้หยังกินข้าวแรงมื้อนี่ ทอดโอ้ยเนาะกินข้าวก็ทอดไข่ <laughs> อ่าใจ แม่นบ่น่ะ
ยิ้มเลยฮะ
เอิ้นยิ้มเปื่อยๆพอละ คักคักคัก โอ้ยเนาะ
กินข้าวก้อนเหงื่อกินไก่
ฮะ ให้อ้ายกินข้าวนำ
เลย
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่อ้ายยังบ่ทันหิว <laughs> บ่เป็นหยังกับข้าวซื้อมากะสู้ไม่ตู้นี่แหละกิน เด้อ ไปพี่น้อง ตัดภาพมีมานี่ก็ กำลังเดินทางกลับบาทนี่เนาะ อ่าพอดีหลังจากทั้งน้องเซ่เพิ่นพา อ่าทั้งบบุญบตุนเนาะเข้าไปเยี่ยมยาม อ่าครอบครัวของเอื้อยเนาะทั้งสอง เข้าไปเห็นแล้วพี่น้องไอ้ครอบครัวแรกนี่ก็ป้าโธ่ถือว่าแบบ แทบสิบ่อยากเชื่อสายตาบ่ตุนก็ได้อยู่กันได้จังได๋หั่นน่ะ ลูกเจ็ดคน อ่าเฮือนก็จนสิล่มทับหัวเลย โอ้ถือว่านักหน่วงเลยดิเนาะ อ่าและบัดนี้ทั้งน้องแซ่เพิ่นก็เลยพา เข้าไปอีกไปหาอีกครอบครัวหนึง อ่าซึ่งครอบครัวเพิ่นนี่ก็เป็นแม่ไม้เนาะแต่ก็สิเว้าง่ายๆก็ยังดีกว่าเอื้อยผู้ อ่าคนที่สองเพิ่นนี่ผู้หนึง อ่าก็ยังดีกว่าหน่อยนึงเนาะ เพราะว่า ดีมองใดบ่ติพี่น้องก็เฮือนนั่นแหละเฮือน เราก็ยังถือว่าหลังใหญ่หลังอันนั้นอยู่หลังใหญ่หลังโตอยู่เนาะแต่ว่าขาดแค่ว่า อ่าข้าวกินบ่มีว่าซั่น เนาะ ว่าจังแม่นมืดแท้ๆนี่พี่น้องเอ้ยเอา ป่านนี้ก็ อยู่ทั้งรถคือเก่า <laughs> สบายดีเด้อกราบสบายดีและสวัสดีเบิดชูคู่สู่คนพบเจอกันกับบ่ตูนกำลังเดินทางอ่าเดินทางว่าซั่นเว้าดิ้นก็ดัวเข้าก็ยากลำบากนี่หิวข้าวจ้อยๆ <laughs> เอากำลังสิเดินทางครับพี่น้องเมื่อส่งทั้ง อ่าน้องแซ่ก่อนเนาะสบายดีเด้อน้องแซ่เด้อ
สบายดี
สบายดี เนาะทั้งซูเปอร์เฮานำ
โดยสบายดี
บ่าวบุญพี่น้องเอ้ยโดย อ่ากะ บ้านช่างโก้เมื่อกี้นี่ อ่าเฮาเข้าไปเมื่อกี้น้องน้องแซ่
สมูน
บ้านชะงุ
ฮะ
ฮะ
บ้านนี่มาตะฮะ
บ้านตะแห่
โดย
อ๋อ ซึ่งมันมันมันก็อยู่ตรงข้ามกันนะนะพี่น้องเนาะอยู่ตรงข้ามกัน อ่า
เจอ เพื่อนชลุอยู่บ้านสมูน
บ้านบ้านนั้นเอื้อยเจ้าผู้หนึงนี่อยู่อยู่อยู่บ้านชะมูนเนาะ
โดย
อื
เพื่อนชลุบ้านสมูน
ม อืม อันระหว่างสองคนนี่ไผไผเป็นอัน อ่าเอื้อยกุ๊ก
เอ้ยกอบอ่ะ
แม่น คนคนคนใหญ่อะนะ
ไงเฮือนก๊อก
แม่น พูดอยู่บ่
โดย
คนไหน คนบ้านบ้านบ้านสะแก้หรือบ้านชะมูน
บ้านแฮอยู่บ้านชมูน
อ๋อคนนี้บ่
เด้อ
เออ
อยู่บ้านชมูนเฮือนชลุ
ลูกลูกกกบ่
เด้อ
อืมเป็นเอื้อยคนโตของเจ้าเนาะ
โดย
อืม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  เอาพี่น้องเอ้ยกันยังดีแหละ กันยังพอได้น้องแซ่เนาะ อ่า พอได้เป็นล่ามให้หน่อยนึง เพราะว่าทั้งเพิ่นนี่ก็
เว้าบ่ได้
เบ้าบ่ได้สื่อสารกันบ่ค่อย หาสิฮู้เรื่องเพราะปานใดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นฟังภาษาลาว อ่าบ่ค่อยออก เพิ่นบ่ค่อยจักเพราะปานใดเนาะก็เลย อ่าสื่อสารกันยากแน่หน่อยนึงอ่าก็เว้า อาจสิบ่เข้าใจกันละพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยนำใดๆ เพราะว่าเฮาถามไปแหละเพิ่นเพิ่นบ่เข้าใจความหมายเฮาถามจังซี่นะ อ่า เพิ่นบ่เข้าใจความหมายเฮาถาม ว่าเฮาถามแบบนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิตอบแบบใดจังซี่นะ อ่ามันเลย ยากยากแน่หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่าได้ อ่ามาเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วก็โอ้ตาลุโตนเพิ่น อ่าตาลุโตน ที่ว่าเราก็ได้ ลูกตั้งว่าเจ็ดคนลูกเพิ่นน่ะเจ็ด เจ็ดคนนั่นออก ไม่นี่เราอ่ะน้องแซ
เลย
โอ้ ได้ไม่ไม่นี่ได้พี่น้องเนาะ ก็เห็นนะ ลูกเราก็ปั๊มกระปีอยู่ บ่มียาคุมเนาะวะ
มีก็มีเงินไปซื้อยาคุมมี
บ่มีเงินซื้อยาคุมเนาะ
ไม่เงิน
บ่มีเงินซื้อยาคุม ได้เงินมาก็พอได้แต่ซื้อข้าวกินว่าซั่น โอ้ยกระบะกระเบาะพี่น้องเอ้ย อ่ามันบ่มีนาจังซี่แหละอยู่ทางพี่น่ะ บ่มีให้มีนาเฮ็ดบ่มีดินดอนตอนหญ้า สิไว้ปลูกข้าวปลูกน้ำมันก็ยังทั้งยากกันนะพี่น้องคำว่ามีนานี่เพิ่นก็เฮ็ดคือกัน แต่ว่ามันบ่มีนาเฮ็ดนาทำแหละมันก็ จักสิว่าจังใดเนาะมันเลยเฮ็ดให้อึดข้าวอึดน้ำ เพิ่นว่าไปรับจ้างรับวานก็ เพิ่นให้เท่าใดเดี๋ยวนี้อ่าไปรับจ้างจีนจ้างเวียดก็มื้อละแสน แสนนี่ก็มาซื้อข้าวซื้อน้ำกินก็เบิดแล้ว เนาะข้าวโลนึงก็ สิบห้าสิบหกพันได้ นั่นน่ะพี่น้องมันลดยาก มันบ่พอสิว่าได้เก็บได้กำ มันบ่พอสิได้เนาะ อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ยไปเดินทางบาทนี้พี่น้องค่ำมืดเปิดตาเลย อืม
อืมยังอยู่
เอาพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมีวันนี้กับ
ไปสบายจ้อง
พี่ละบาทนี่ มาหั่นกับข้าวกับน้ำก่อน ซื้อกับข้าวให้ทั้งน้อง
คุณบอกฟังนั้นหมดเลย
อ่าแซ่เพิ่นก่อนเนาะฟังพุ่นก็ได้คือสีลายๆเนี่ยสะดอก
ไว้รถก่อนจ้ะ
อืม เนาะพอดีละกลับรถเลย ภาพก็สีมืดเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยน้ำเดลาย
อ่านก็ได้เนาะ
อืมท่านนั้นก็ได้บ่บุญเลย
รถกันเด้อ
ขับรถขับล่างก่อนเลยมาหน่อยหนึงเนาะ พอดีทางผ่านมาระหว่างอ่าก่อนที่ฮอดบ้านน้องแซ่นั่น อ่ามันบ่มีห้านกับข้าว ก็เลยมาซื้ออยู่พี่แหละเลยมาหน่อยหนึงแวะมาซื้อกับข้าวกับน้ำ อ่าให้กับน้องเพิ่นกินข้าวแรงก่อนพี่น้อง โอ้ยทั้งน้องเพิ่นก็ อาสาพามาพี่น้องเอ้ยก็ คิดฮอดลูกว่าซั่น <laughs> บ่ละคิดฮอดลูกบ่
ฮัลโหลลูกเขาเป็นไข่
อ่า ลูกเป็นไข้บ่สำบายเนาะ
เลย เลย
เอ่ออยู่นำแม่ตู้
ลูกเขา ลูกเขา บ่บ่เป็นไข่เขาไม่ได้กินฮอต
อืมบ่ติแหละบ่ว่าไผเนาะ เออเอาเอาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว บ่เลยละอดเอาเดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อนเนาะ
เลยเลยเลย เลย
เออเดี๋ยวเมื่อสู่ทั้งแม่ตู้กิน
เลย
อืมเมื่อสู่แม่ตู้กินน้ำกินข้าวแรงกันแหละ
ใช้หันได้กิน
อืมห้านนี้แหละ เนาะ
ใช่ละ
อืม
ใช่ละ เลยหรือเปล่า
ใช่ยังอยู่
ยังบ่
ข้างหน้าปะหรอวะ
นี่บ่
นี่นี่นั่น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 
นี่ก็ได้นี่นี่ก็ได้นี่
เออ
เรือตัวได้หลาย
เออพุ่นแล้วเนาะเออมันแจ้งแจ้งแน่นะอันนี้อันนี้อันนี้
ฮะ
อืม นี่แหละว่าบุญเนี่ย นี่ โอเค นี่รายการนี่ปิ้งไก่หน้าพงบ่อ๋อบ่แม่นเนาะ
หลอกสาว
ดอกข้าวเมืองคงอันนี้มันอยู่เชฟโปนตัวนี้
ลำวงสารวัน
เออไปเรื่อยๆเนาะเจ้ากันเนาะ
อืม เอาเดี๋ยวดูลงชื่อก่อน
โอเคโอเคไปน้องแชร์ ไป
ไป
ฮะ ฮึบเออนึกว่าใครบ่เป็นนะ เอา อืม เอาหามึงดูแนวกินนะอันเจ้าเสี่ยวยังมึงกินแรง อ่าเลือกเบิ้งเลือกเบิ้งเอาปลา
ปลา
โอเค ไม่กินข้าวเนาะเป็นแต่แซ่บเนาะ เออกินข้าวกับเพื่อนถ้ามาฆ่าก็ได้
ได้หยัง
ฮะ
สองได้สามสิบ
เออเอารถน้องน้องเสี่ยวยังเอารถโอเคเอารถเออเดี๋ยวให้สิจ่ายให้ดอก
ได้ สองห้า
อืมเจ้าเสี่ยวปลาบ่เดือเสี่ยวปิ้งไก่
เอาหนึ่ง
เอาปิ้งหนึ่ง
แพง
เพราะว่าอันนี้มันแพง
นี่
โอ้ยเอารถเอานี่เอา
บ่เอา
บ่เป็นหยังหรอกเอาเอาคู่กันนั่นแหละ เออ เอาคู่กันนั่น โดยพอแล้วบ่ บ่เอาอีกบ่น่ะ มักอยู่บ่มักกินอยู่บ่
พอละ
พอแล้ว
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า บัดทั้งนี้ได้เอาเจ้าเจ้าเคยกินอยู่บ่นี่ อันนี้ประเภทในพวกนี้กินบ่
เฮ้ย
บ่เคยกินบ่
กิน
เอาบ่
เอา
เอาเนาะ
หนึ่ง
เอาหนึ่ง
เออ
มันสิพอกินอยู่บ่บาทนี่อันเท่าไรนี่
เอาสั้น
ฮะ
เก้า
สามพันอืมเอาเดี๋ยวจะให้ซีมสักสองไม้ เอาร่วมกันนั่นแหละเด้อ เออปิ้งไก่เพื่อนน้ำมีตู้น้ำมันแหละเนาะ เอาบ่ขนมนะ
พอแล้ว
ฮะ
อ่า
พอ
เออ
<laughs> ฮะโอเคสันไม่ค่าเท่าไหร่
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งพอดีเนาะเฮ้ย เอาเอาล่ะ อืมซื้อกับข้าวไปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเลย โอเค เออเอา เนาะจะ กินข้าวแรง ทาง อ้าว หนึ่งแสนขอบใจเด้อ เฮ้ยยิ้มเปื่อยๆได้ยังกินข้าวแรงมื้อนี่ ทอดโอ้ยเนาะกินข้าวก็ทอดไข่ <laughs> ไปบ้านนี้ขอบใจหลายๆเอาล่ะพอแล้วเนาะ พอดี ได้ปิ้งปลาปิ้งไก่ โอ้ให้เอาอีกกับวาวว่าซั่นไปขึ้นรถขึ้นรถ อืมอืมอืมเอา โอเค ฮึบ ไปบาทนี้พี่น้องเดินทางต่อเฮาก็ได้ อ่า พออะไรเราอ่ะ
พอเลย
เอาปิ้งเดียวเราจะพอ
เอา เอาเวลารูปยังประตูจะซื้อให้นะ
โอ้น้องเพิ่นเป็นขี้เกรงใจดีได้
พอแล้ว กินบ่หมด
อืมเดี๋ยวมันกินบ่เบิดเนาะ
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะบูดเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันสิบูดตู้เย็นเฮาบ่มี
เออ
เดี๋ยว เย็นก็บ่มี
เออ
ปิ้งปลานั่น
เออ
ปิ้งปลาน่ะสามสิบพันว่าสัตว์แม่นบ่กินนี่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เพิ่นว่าสามสิบบ่ เพิ่นว่าเท่าใดเมื่อกี้นี่
หมดนี่ ฉันนึง
อืมเบิดหันแสนหนึงมีทั้งอ้วนน้ำอย่างน้ำเด้ อืม เคยกินอยู่บ่อ้วนน่ะ
เฮาบ่เคยมา เป็นอยู่นี่
บ่เคยบ่
เฮาบ่เคย
เอ
เฮาเคยแบบนี้คันมี
อ หากะสิ
มื้อนี้
เงินเฮาซื้อ
ครั้งแรกตัวนี้เนาะ โอ้บ่เคยกินยากอยู่แต่ว่าบ่มีเงินซื้อ
โดย หาอยากกินมาบ่มีเงินซื้อ
อืม
อยากกินบ่มีเงินซื้อ
อยากกิน
เด้อ
บ่เคยกินเลยบ่
อยู่
เอ
เอ้
อ
ยแต่กระบะก็เพาะว่าบนเลย เนาะ ชุดแต่อยากแต่ว่าบ่มีเงินซื้อเราว่า เพราะว่ามันก็แพงอยู่ไดไม่หนึ่งชาวพันพุ่น อ่า
นะ
คำว่าเพื่อนว่าสิซื้อกินนะนี่ ผัดได้ข้าวโลนึงพุ่นเนาะ อื
บ่ได้กินข้าวบัดนี้
ม แบบบ่ได้กินข้าวได้บัดน่ะ อันน่ะพี่น้อง
ข้าวนี่เราสามารถกินกับหยังก็ได้เนาะ
แม่นแม่นว่าบน
กินนี่ดอกก็ได้กับเกลือก็ได้
ได้บัด
เดี๋ยวเมื่อกินข้าวขึ้นเฮา
ฮะ
ขึ้นนะเอื้อย
อันไหนก็
เจ้านี่กินกินข้าวก้อนเมื่อ
เราให้กินข้าวก่อนจังมื้อแล้วให้เฮาเนี่ยไปกินข้าวก่อนจังมื้อ
กินข้าวเฮือนเฮา
อ๋อ
กินข้าวเฮือนเฮาก้อนเมื่อ
<laughs> น้องแซ่นี่ให้อ้ายสองคนนี่กินข้าวก่อนแล้วจังมื้อ
เด้อ เด้อกินข้าวเฮือนเฮาก้อน
กินข้าวอยู่เฮือน
เด้อหิวข้าว
อื
เนาะ
มน้ำจิตน้ำใจน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ เอากับบ่เป็นหยังเนาะเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
ใช่
ฮอดแล้วบ่บัดนี้บ้านเจ้าน่ะ
ใช่เคยทางเขา
เด้อหันน่ะ
ฮอดแล้ว
อันนี้บ่
นี่แหละนี่บังรถนี่บ่จัก
อืม รถตันเนาะ
เออรถตันน้ำนี่
อืมย่างเขาบ่
ย่างค่ะย่าง
ย่างเนาะ
เด้อ
อ่ามัน
อืมเพราะว่ามันรถเขาตันทางแหละ
เด้อ
ไปไปไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
เออย่างขึ้นไปส่งน้องเพิ่นก่อนให้ฮอดให้ถึงจับเจือแล้วเฮ้ย
นะ
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดินข้ามทางมาเมื่อกี้นี่ก็ได้ รถเข้าบ่ได้พอดีว่ารถตันทางเพิ่นเอากล้วยขึ้น ไปส่งน้องเพิ่นก่อนให้ฮอดเทือนฮอดชานจับเจือก่อนเนาะน้องเพิ่นก็พาไป หาจนค่ำ ซื้อแวะซื้อกับข้าวให้น้องเพิ่น เอ่อให้เอาอีกกับเอาว่าซั่น <laughs> โอ้ยพอละว่าซั่น อ่าน้องเพิ่นก็ชวนให้กินข้าวนำได้พี่น้องก็ มันอ่าบ่ต้นก็ว่าโอ้ยบ่เป็นหยังดอกว่ะเนาะไป ไปพี่น้อง น้อย่างก็ขาอ่อนไปได้เติบแล้วนี่เนาะ เออเป็นจังได๋เลยน้องซาร่าเพิ่นนี่ คอยทางถ้าแม่มาบ่ล่ะ นอนบ่ <laughs> อ่าใจ แม่นบ่น่ะ
ยิ้มเลยฮะ
เอิ้นยิ้มเปื่อยๆบ่ล่ะ เอ้อโธ่คักคักคัก โอ้ยเนาะ
กินข้าวก้อนเหงื่อกินกัน
ฮะ ให้อ้ายกินข้าวนำ
เลย
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่อ้ายยังบ่ทันหิว <laughs> บ่เป็นหยังกับข้าวซื้อมาก็สู้แม่ตู้นั่นแหละกิน เด้ออ่าไปไปขึ้นเทิงพุ่นจักหน่อยไป
ใจเด้
โดยไปไปขึ้นเทิงพุ่นไป
อ
<laughs> ไปเบิ่งน้องหล่าเพิ่นก่อน โอ้พี่น้องเออ
ว่าหลับเจอ
เฮ้ย
โต้ย
เนาะจังแม่นมักสูบแล้วแท้ยานั่นก็ได้
โต้ย
อึ๊บ อ้ายจ๊ะเอ
โต้ย
เออไปเอาไว้กินนั่นแหละกับข้าวสู่ลูกสู่เต้าสู่แม่กินน้ำ อืมโอ้หลอดใหญ่คักอีหลีนี่ เอาเอาเนาะ
อ่า
พอได้อัน เออดูนี่ก็หน่อไม้นี่ก็ได้ แม่ตู้เฮ็ดหยังกินข้าวแลงนั่น
เป็นไม้
ฮะ
ต้มลูกไม้
ต้มหน่อไม้
แกงนี่
โอ้แกงหน่อไม้น้ำ
เลย
อ้าว
แม่แกงหน่อไม้
ดู อืม
นี่หม้อนี่
กินข้าวก่อนเจอ
อื ม โอ้นี่บ่ แกงหน่อไม้
โดย
ว้าโถคือเฮ็ดเป็ดแท้ <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดอกล่ะบ่เป็นหยัง <laughs> ยังอ้ายยังบ่ทันหิวเออเอาสำบายดีเด้อแม่ตู้
กินข้าวเจ้าหิวข้าว
สบายดี
โดยทุจ้าล่ะ ทุจ้า
สบายดีไป
สบายดีด้วยฮะ
สบายดี
เอ
มันเจ็บหัว
เบ้อ
ออ๋อกินข้าวบ่
เลย
มันไม่ได้กินมันเจ็บชื่อๆ
เอ อเอาป้อนมีแต่ นั่นแหละป้อนนั่นปลากับไก่หั่นเด้อ
เลย
นะ
เจ้าเมื่อหนูมาเนอะ
ฮะ
เจ้าเมื่อหนูมา
หน่อไม้
ทำไมเจอเมื่อเจ้ากิน
หน่อไม้
ใช้หน่อไม้อันนี้บ่
พุ่น
อันนี้
เลย
โอ้หน่อไม้หน่อไผไปหานี่น่ะ
แม่เฮา
บ่
คอยนี่
เจ้าไปหา อาโต เอาพังเบิ่งพุ่นละบื้นพุ่นละจังว่ากันหนบมือ
เพิ่นเนาะ
ใช้เอาให้เพิ่นกินเบิ่งดูหาอันอันอันอ่าปิ้งไก่ปลานะ
มันเจ็บหัว
ไข้แน่บ่ ดีขึ้นแล้วเพิ่นกินยานะ
มันดีนี่
จ้ามา จ้า
กินข้าวก่อนเด้อแล้วจึงกินยาเด้อ
อืม
เออเอาป้อนรสปิ้งไก่เป็นปลาก็ได้แต่ปลานะเบิ่งเด้อย่าน
มันก็จับยะเชื่อบ่าว
ย่านอันก้างนั่นแหละปลาก็ได้
ไม่ใช่ลำจะได้
อืม
เจอเมื่อทำไมวะ
ฮะ
เจอเมื่อทำไม
บืนก่อน
มือชิ้นบูดเอ้ย
บืน
หาต้มหาต้ม
ข้าวไม่ได้ต้ม
บ่
ต้มมาแก
เออบืนก่อนเพราะว่าเขา
เลยมื้ออื่นกินเนี่ย
อ่ะ แม่น
กินน้ำไม่ต้ม
โอเคต้มไว้เลยบืนสิมากินข้าวนำ
เลยเลย เลย
<laughs> เออให้น้องให้อีหล่าเพิ่นกินมึงด้วยอ่านสี่เลย
มาคือดาวนะ
อืม
คือดาว
อยากตัวใดล่ะ
จ้าละ
กินตัวใด
จ้า จ้าละจ้าไหน
เออกินกินไก่
จ้าไหนนะ
เออ
แต่มันไหนจะเสียจ้า
เออเออป้อนเพิ่นเบิ่งด้วย เพิ่นกินอยู่บ่
อ่ะ
อืม
นั่นมัน
อ่าอึ๊บมัม
นะจ้า
อะไร
บ่อยากบ่
อยากกิน
เออ เออเออเออหายเลย
เมื่อที่หัวนั่นน่ะเนี่ย
<laughs> อืม
นั่น จ้าให้ดาวไหนแก ไอ้ไข่ได้ไอ้ไข่ได้
เออ
เนี่ยจ้า
เออยาเพิ่นหลอกเพิ่นบ่กิน <laughs> อ่ายังบ่ทันหิวเอาเอาลองให้เบิ่งแต่ซีนเบิ่งด้วยบ่ต้องเอาข้าวใส่น้ำนะ
อ๋อนั่นแหว
เออเอาลองเบิ่งด้วย เป็นแต่เพลงพี่น้องนี่เนาะ อืมเอาน้อยนึงให้เพิ่นชิมเบิ่งเนี่ยเพิ่นให้ลึงปากเพิ่นก่อนให้แซ่บ
อ่ะน่ะ
ๆบ่เอาอีก <laughs> อยากได้หยังอ่ะนะอยากได้นม อืมอยากได้นม
น่ะ
อืม เออ
นี่ น่ะจ้าน่ะ
อ๋อนั่นหัวอ่านั่น
น่ะ
นี่จิเอามาให้แม่เบิ่ง อืมเพิ่นเพิ่น แม่ตู้เพิ่นกินยาแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว เอ่อกินจักบวง
ทองบ้วง
สองบวงเลยป๊าดโทษคือกินหลายแท้
หาน้อยน้อยหาใช้
ปุ๊ อ๋อใช้น้อยๆใช้ยาเด้อเบิ่งฮะ
น่ะ
แล้วกลับยากเลย
ไอน้ำได้นี่เบิ่งนี่เนาะมีแต่คนเป็นไข้พี่น้องไอ้ป้า
มีแต่ไอ คนเล็กน้อย
มันติดกันได้อันนี้
ละเออเฮาล่ะ
ก็แหละต่อได้ยากเลยยากตัวเปียงก็
ติดกันนี่นะ เพราะว่าพุ่นกับไอพี่ไอเป็นไข้เดี๋ยวไอน้ำ
ละละ
อืม
ก็เนี่ยก็ดาวต่อดาว แหละมา
Aku pula rau.
โก
อ่าโอ้ย
Hmm, ya. Bài bài nhau,
อืม
bà đi.
เออใครอยู่เพิ่นมีน่ะเนาะฟังบ่
Người ta đơn leo.
อ๋อเพิ่นซื้อมาให้นี่เด้เนาะเอายาตัวนี้บ่ให้กินนะ
Này. Rồi,
อืมชาลาหัวกูดอืมอันนี้ก็อันนี้แผ่นติดน้ำแน่
và thế này.
โอเค เนาะมีล่ะก็มีแต่เอาไว้ให้เพิ่นกิน
Ừ. Ừ.
อืมกินเวลาใดก็เบาย่าบอกอยู่แล้วว่า
จ้านะ
บอกแล้ว
เอ่อ
อ่ากินแต่แรก
ไหนใช่อะ
กินตอนเช้า
เช้าแรง
เลย
อืมดังอาหารเนาะกินข้าวอิ่มแล้วก็กินกินยา
จ้าไอ้
อ่า
กินยา
โอเคโอเคเนาะ
จ้าไหนล่ะ
อ่า เอาพากันกินข้าวกินน้ำบาดนี้เด้อ
เลย
อ่า
เจ้ากินเหรอเจ้าไม่ได้กิน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่ายังบ่ทันหิว
แม่มาแม่ แม่มา
<laughs> อ่าเบิ่งเด้อก้างเด้อ
เลย
นั่นมัมแล้วเฮ้ย อืมลองแล้วบาดนี้ เจ็บบ่ นั่น เอ้อโอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ็บเจ็บ อืม อืม
ไปดีไป
เอ้ย
ไปดี ไปก่อน
คิดฮอดว่าซั่น
ฮอดเอ้ย
<laughs> เพราะว่าไปให้ทั้งน้องแซ่เพิ่นพาไปหาพี่สาวหรือว่าพาไปหาเอื้อยเนาะ อ่าบัดลูกไปบ่สำบายแน่ว่าซั่น
และ รอแม่หรือมุน
อืม
อาแบบจิปากเกา
อืม
ไปเถอะ
เลยไอ้ข้างกับชาติดงบัน
อืม เว้าหยัง
แม่เฮาเว้าเจ้าไปฮื้นเอื้อยบ่เด้อบอกนั่น
เอ อแม่น พาไปเฮือนลูกสาวเจ้าพูดแหละแม่เอ้ย เออให้น้องเพิ่นพาไป
เออ
เพราะว่าบ่เคยไปจักเทื่อ
จ้าไหน
นะ
จ้าไหน
ไปโอเคบาดนี้เนาะขอบอกขอบใจหลายๆพาอ้ายไปเด้อ
เลย เลย ไปเด้อ
โดยเอ้อถูจ้าแล้วพู สำบายดีสำบายดีพากันกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
อืมกินกินกินไปบัดนี้
เจม
อ่าทั้งอ้ายก็สิได้กลับก่อนบัดนี้เนาะ
เลย มือชุดดีเด้อ
อยู่ดีมีแฮง โดยโดยโดยโอ้ยเป็นแต่เพลงเนาะกลับก่อนเด้อ
เลย
ลุงลุงกลับก่อนเด้อ
เลย
โดย
เลย
อืมนบมือเป็นนะพี่น้องเอ้ยดึงเลยเด้ เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะ
เลย
เออไปไปบ้านนี้พากันกินข้าวซะเนาะ เอ๊บโอ้ยพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วฮอดเทือนฮอดชานแล้ว
เลยจังไปโจ้ย
โดย
โดยสบายดี
เจ้าด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบายสวัสดีบาย
บาย
บ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายเลยบาย
<laughs> อ่าเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ทางประตูนก็ย่านแต่แต่อันนี้ย่านตกนี่นะ อึ๊บ โอ้ยบันไดก็ได้กับมืดนี่เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ได้ขอโทษขออภัยน้ำใดๆ เอามาฮอดเทือนฮอดซ่านเป็นที่เรียบร้อย ปะทางประตูนก็จะได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงสำนี้ก่อนพี่น้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุขู่สุคนเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้กับประตูนมีได้ไล่ต่อไปพี่น้องเอ้ยไล่มาก็คือเห็นนี่แหละพี่น้องก็มาซอยเดือพ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่น อ่าขาดแคลนจังซี่แหละเนาะซื้อแนวอยากแนวกินข้าวต้มขนมมาต้อนมาฝากก็ทำบุญนี่แหละพี่น้องก็ซอยกันเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนอยู่ดีมีแฮงบัดสุขุสุคนบุญค้ำน้ำสู้บุญค้ำน้ำชงอยู่ดีมีแฮงสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ